สวัสดีครับทุกท่านครับ มาเลยครับ วันนี้มาพบกับรถยุโรปสุดหรูในตำนานเลยครับผมรถระดับผู้บริหารเลยครับผมคันนี้ครับ เป็นรถยนต์ Volvo 960 ครับผมโฉมไฟตาเล็กแล้วนะครับนี่ครับ สวยพร้อมใช้งานทันทีครับผมเป็นรถมือเดียวมือแรกออกห้างครับรถของคุณน้าผมเองครับมีเพียงการโอนให้ลูกชายแท้ๆเท่านั้นเลยนะครับ รถคันนี้ฮะวางเครื่องยนต์ Toyota 2JZ มาแล้วครับเกียร์ออโต้ครับดูแลง่ายเลยนะครับใช้ทนใช้ยาวเลยนะครับรถสวยพร้อมใช้ทันทีครับขับได้ตั้งแต่เชียงรายยันสุไหงโกลกครับรับรองครับเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างไม่มีปัญหาแรงสิ้นครับในราคาเบาๆครับคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับติดตามชมครับ มาชมเล่มทะเบียนกันก่อนเลยครับเล่มทะเบียนมาพร้อมๆเลยครับผมนี่ครับเอกสารทุกอย่างพร้อมโอนครับ พลิกมาหน้าแรกเลยครับมีเพียงหน้าเดียวเท่านั้นเลยครับผมปัจจุบันเป็นชื่อของลูกชายนะครับนี่ครับโอนจากคุณพ่อเป็นของคุณลูกครับเมื่อปี52ครับเรียกได้ว่าตั้งแต่13ปีที่แล้วนะครับประวัติมีเท่านี้เลยนะครับผมนี่ครับรถในบ้านเดียวกันครับรถมือเดียวชัดเจนครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ LINE Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับสภาพสวยพร้อมใช้เอาไปใช้งานได้เลยครับ และเรามีบริการ Delivery ด้วยครับผมจัดส่งทั่วไทยไปไหนไปกันครับ และเรายังรับซื้อนะครับรถบ้านสภาพดีครับ เก๋งกระบะญี่ปุ่นยุโรปครับทุกรุ่นทุกคันทุกราคาครับท่านใดมีรถต้องการขายหรือมีคนที่รู้จักต้องการขายแนะนำมาได้ครับเรามีค่าแนะนำให้ด้วยครับผม โอเคครับมาเลยครับ วันนี้มาพบกับรถยุโรปสุดหรูรถระดับผู้บริหารครับในราคาเบาๆเลยครับบอกเลยครับถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับผม รถคันนี้ไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงนะครับคันนี้ครับเป็นรถยนต์ Volvo 960 ครับผม นี่ฮะไฟหน้าเล็กแล้วนะครับไม่ใช่ไฟหน้าใหญ่นะไฟหน้าใหญ่จะเป็นตัวเก่ากว่านี้ครับผม เป็นโฉมไฟเล็กแล้วนะครับเป็นโฉมสุดท้ายเลยครับผมของ960ครับ ไฟตาเล็กครับผมปี1996ครับหรือ2539ครับ รถคันนี้เป็นรถของคุณน้าผมเองนะครับผมเป็นญาติกันครับผม นี่ฮะมือเดียวมือแรกออกห้างก็ว่าได้นะครับ นี่ฮะรถของคุณน้าครับผมปัจจุบันนี้โอนเป็นชื่อของลูกชายแท้ๆครับนามสกุลเดียวกันเลยนะครับผม รถภายในครอบครัวเดียวกันครับนี่ครับ สวยสดใสมากๆครับ สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue ครับผม สีสันสวยเงาวับเลยนะครับผม สีก็จะมีตำหนิบ้างหลายๆจุดครับ มีริ้วรอยบ้างครับ ผมไม่ได้เก็บงานนะครับ มีตำหนิสีบ้างนะครับ ตามสภาพการใช้งานครับ นี่ฮะ สีจัดอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 70-75% ประมาณนี้ครับผม นี่ฮะ ตีแบบต่ำๆเลยนะครับ จริงๆแล้วนี่มองในระยะ 4-5 เมตรเนี่ย แทบไม่เห็นตำหนิสีเลยนะครับ สีเงาวับมีเสน่ห์ทั้งคันเลยฮะ น้ำเงินเข้ม Midnight Blue นี่จะมีเอกลักษณ์ คือเวลาเรามองในร่มนะครับ หรือมองในเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยจะมองเป็นสีดำเลยนะครับ นี่ฮะ แทบจะเกือบดำเลยครับผม สวยมีเสน่ห์ครับผม นี่ครับ Volvo 960 ครับผม นี่ไฟท้ายขาวแดงครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ไฟตาเล็กแล้วครับ นี่ฮะ ตัวนี้ครับผม บอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ บอดี้สวยๆครับ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักใดทั้งสิ้นครับผม สวยมากๆเลยครับ บอดี้สวยเลยนะครับ สีสันเงาเลยครับผมนี่ครับ มีตำหนิบ้างนะครับ สีสันครับ ถ้าดูในระยะไกลๆนี่ <laughs> ไม่รู้นะฮะ นี่อย่างสีแบบนี้ฮะตำหนิแบบนี้ครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับ นี่ครับ ให้ชมกันแบบชัดๆนะฮะ ตรงนี้อย่างนี้ครับ นี่ มีบ้างครับผม โดยรวมจัดว่าสวยครับ มีเสน่ห์มากเลยครับ นี่ฮะ การขับขี่ยอดเยี่ยมมากๆครับ รถคันนี้วางเครื่องยนต์ Toyota 2JZ แล้วนะครับ 3,000 cc ครับผม วางเครื่องยนต์มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งวางนะครับ ลงเล่มอะไรเรียบร้อยครับผม นะฮะ ให้ดูสีกันแบบชัดๆนะฮะ นี่ฮะ สีน้ำเงินเข้ม Midnight Blue นะครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงก็จะมีตำหนิบ้างแบบนี้ครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูกันชัดๆฮะ นี่ฮะ แบบตรงนี้ครับ นี่ฮะ นี่ มีริ้วรอยบ้างครับผม กระโปรงหน้าก็จะมีฝ้าบางๆครับ แทบมองไม่เห็นนะฮะ โดยรวมจัดว่าสวยเลยครับ มองระยะ 4 เมตร 5 เมตรนี่สวยเลยครับ นะฮะ สีสันสวยมากครับ มาดูฮะ ยางมิชลินนะครับผม มิชลินปี 2018 ครับ ดูดอกเลยครับผม นี่ครับ โอ้โห ดอกคมกริบสวยลึกเลยนะฮะ ดอกสวยๆครับ ล้อแม็กวอลโว่มาคู่ตัวแบบนี้ครับ เดิมๆฮะ ขับนุ่มเงียบครับ เป็นรถระดับผู้บริหารที่การขับขี่นุ่มนวลครับผม มีเพื่อนผมนะฮะ เคยนั่งรถผม ผมเคยใช้ตัวนี้มาก่อนครับ สีเทานะฮะ รุ่นนี้เลยครับผม วางเครื่อง 2J เหมือนกันเลยครับ เขาบอกว่าเหมือนนั่งโซฟาอยู่ที่บ้านเลยครับ ไม่ได้เวอร์เกินจริงนะฮะ รถมันนั่งนุ่มสบายมากครับ เบาะเบิกครับผม นี่ฮะ สวยงามมีเสน่ห์สุดๆครับ ในราคาเบาๆครับ พร้อมใช้นะครับ การขับขี่ยอดเยี่ยมครับ ภายในนี่สวยเลยครับ ท้าส่งประกวดได้เลยนะครับ ภายในครับ โอเคครับ ไปติดตามชมกันต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยครับผมบอกได้เลยครับถ้ารถวอลโว่นะฮะภายในสวยๆแบบคันนี้ครับผมไม่แพ้ใครเลยนะครับส่งประกวดกับวอลโว่คันอื่นได้เลยครับ ชมเลยนะครับนี่ครับ รถปี 96 ครับอายุขนาดนี้ครับผมดูภายในได้เลยนะครับนี่ฮะ เลขไมล์ครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 302,000 กิโลครับผมนี่ครับเพิ่งวิ่งมาแตะหลัก 300,000 เองนะครับนี่ฮะ ถือว่าไมล์นี่วิ่งใช้งานแบบไม่เยอะครับผมวิ่งแบบปกติเลยนะครับผม ไมล์สวยๆแท้ๆเลยนะครับนี่ครับรถคุณน้าผมเองครับผม นี่ดูเลยฮะแผงสวิตช์แผงประตูครับก็จะเป็นลักษณะมีตำหนิมีริ้วรอยบ้างครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ นี่ฮะ ชมเลยนะครับเบาะสวยๆครับนี่ครับ เบาะหนังสีเทาครับผมสะอาดสะอ้านมากเลยครับ นี่คอนโซลก็จะมีตำหนิบ้างครับนี่ฮะเล็กๆน้อยๆครับผมนี่ครับ มันมีความเสื่อมสภาพของหนังบ้างนะครับ นี่ฮะชมเลยครับผมเบาะซ้ายขวาครับแผงประตูครับ นี่ครับ วอลโว่สวยๆแบบนี้ครับลองเปรียบเทียบกับคันอื่นดูเลยครับภายในอย่างคันนี้จะหาได้หรือเปล่านะครับ ดูฮะคอนโซลนี่เรียบร้อยครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ ลายไม้นะครับ สวยงามเลยครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับเย็นเจี๊ยบครับรถยุโรปไม่ต้องห่วงนะครับ แอร์หนาวครับผม เครื่องเสียงเนี่ยครับ ให้โซนี่มาเลยนะครับนี่ฮะแอร์เย็นเพลงเพราะอันนี้เครื่องเสียงตัวเดิมไม่ได้ถอดออกครับไม่ได้ใช้แล้วครับ เกียร์ออโต้นะครับนี่ครับเครื่อง 2J แต่ว่าใช้หัวเกียร์แป้นเกียร์ของเดิมครับสวยดูดีลงตัวมากนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนหัวเกียร์แป้นเกียร์เป็นแบบ J นะฮะมันไม่เท่ครับนี่ฮะ นี่ฮะวางโดยอู่ที่เรียกได้ว่าอู่เฉพาะทางของการวางเครื่องเลยนะคุณนะผมบอก วางมาเกือบแสนเลยนะครับนี่ครับ เครื่อง 2J เกียร์ออโต้ครับ สภาพสวยๆเลยครับนี่ครับสภาพภายในกริบๆครับผม ชมได้เลยนะครับรถเรียบร้อยมากเลยครับ สะอาดสะอ้านมากเลยครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาเปิดประตูเลยครับรถยุโรปนี่ประตูมันหนักแน่นนะครับนี่ผมเปิดปิดให้ชมก่อน นี่ครับเสียงแบบนี้ครับผมปั๊บปั๊บแบบนี้ครับ นี่ประตูคนขับครับไม่มีการหลวมไม่มีการตกนะครับ ดูเลยนะครับแผงประตูครับ นี่กระจกไฟฟ้านะฮะ ให้ดูกันครับผมกระจกไฟฟ้าอะไรใช้งานได้ครับผม นี่ครับ ใช้งานได้ทุกบานนะครับผม สวยเลยครับผม นี่ฮะดูครับความเรียบร้อยครับลายไม้ครับ คอนโซลสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะไม่มีอะไรแปลกปลอมโชว์เลยนะครับ นี่ครับ Airbag ABS ครับผม รถสุดหรูครับออกห้างมาระดับ3ล้านเลยนะครับตัวนี้ครับบอกเลยครับ ว้าวๆเลยครับภายในสดๆแจ่มๆฮะ ลดราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับจะหาแบบนี้จะหาคุ้มกว่าคันนี้นี่ยากนะครับ หรูหราอลังการมากนะครับ นี่ฮะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ นี่ฮะ ว้าวๆเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับผม รถไม่มีชนเลยนะครับสวยๆครับบอดี้ เหล็กอย่างดีครับทุกชีวิตปลอดภัยใน VOLVO ครับ หนาปึกเลยนะครับเคาะนี่ไม่มีก้องๆนะครับ เสียงเหล็กแน่นๆเลยครับ นะฮะ ลองดูได้ครับตัวถงตัวถังครับผม มาตรฐาน VOLVO ครับ รถคันนี้ไม่มีผุนะครับบอกเลยครับไม่มีผุครับ ตัวถังสวยนะฮะ เบาะภายในอย่างสวยครับ สุดยอดครับมีเสน่ห์สุดๆครับคันนี้ครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ ตัวเสาอากาศไฟฟ้าเนี่ยครับเสาวิทยุเนี่ยฮะ เสาอากาศชักขึ้นชักลงออโต้ใช้งานได้นะครับนี่ครับว้าวๆครับ ส่วนใหญ่เจ๊งไปหมดแล้วนะครับรถอายุขนาดนี้ฮะเสาอากาศไฟฟ้านี่ไม่ทำงานแล้วครับคันนี้ยังทำงานอยู่ปกตินะครับ เปิดประตูเลยครับผมนี่ครับ แผงประตูจัดว่าสวยอยู่เลยนะครับผม นี่ฮะอ๋อตัวฝาปิดนี่มันอาจจะหลวมๆหน่อยนะครับตัวนี้ครับผม นี่ครับตามสภาพครับตามอายุครับ แผงประตูนี่ครับสวยเรียบร้อยครับ นี่ฮะดูฮะคอนโซลโอ้โห สวยกริบแบบนี้ครับ VOLVO แทบไม่เจอครับ แทบไม่เจอที่ภายในสวยเหมือนคันนี้เลยนะฮะ ชมเลยฮะ ช่องแอร์สวยเรียบร้อยไม่มีแตกหักครับผม นี่ฮะ หุ้มพวงมาลัยมาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับสวยงามน่าใช้ครับผม ฮะนี่เบาะ อย่างหรูครับผมคันนี้ครับ สุดยอดมากเลยนะครับ เบาะสวยงามมากครับผม นี่น็อตเนิร์ดนี่ไม่มีขยับนะครับพวกนี้ครับ ซอกมุมทุกอย่างครับเดิมๆครับ ชมได้เลยครับ ภายในกริบๆแบบนี้ครับน่าใช้ครับ เบาะนี่นุ่มมากนะครับนั่งสบายครับ เป็นรถที่ขับนุ่มสบายห้องโดยสารกว้างขวางครับรีแลกซ์มากๆครับ เวลาเดินทางนี่หายห่วงเลยนะครับ น่าใช้งานครับผม ชมเลยฮะกล่องเก็บของอย่างใหญ่ครับ รถสุดหรูรถระดับผู้บริหารนะครับ นี่ฮะ สุดยอดมากครับ ถูกกว่ามอไซค์ครับรถคันนี้ครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับไม่คุ้มไม่รู้ว่าไงครับผม โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันต่อเลยนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายนี่สวยงามเส้นสายเหลี่ยมสันนี่ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม นี่ครับไฟท้ายนะฮะจะมีลายๆบ้างนะครับนี่ครับไม่แตกนะครับ Volvo 960 ครับ นี่ฮะ เครื่องเดิมๆตัวเดิมๆนี่เป็น 2.4 นะครับผมเครื่อง Volvo นะฮะเราตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น 2JZ Toyota นะครับ นี่ฮะ ไฟท้ายสวยๆครับผม นี่ ให้ดูกันแบบชัดๆรายงานแบบซูมๆนะครับ เปิดประตูเปิดฝาท้ายเลยครับผม ฝาท้ายรถคันนี้ โช้คมันค่อนข้างล้านะฮะโช้คมันล้าครับผม มันค้ำไม่อยู่นะครับนี่ครับต้องเอามือยกไว้หรือเอาไม้ค้ำไว้นะครับ นี่ฮะรายงานตามสภาพความเป็นจริงเลยนะครับผม นะครับก็ไปซื้อโช้คใส่ได้ฮะสั่งใส่ได้ครับผม ห้องท้ายนะครับนี่ครับ สวยงามครับกว้างขวางเลยนะฮะนี่รถคันนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย10 กว่าปีก่อนนะครับเคยติดแก๊สมานะครับยังมีร่องรอยเลยฮะยังมีรอยเจาะอยู่ครับถอดไปเกิน10 ปีแล้วนะครับคุณน้าผมไม่ใช้แก๊สมานานมากแล้วครับ เครื่องก็วางมาก่อนแล้วนะฮะ10 กว่าปีแล้วครับผมนี่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นครับรถไม่ได้ใช้แก๊สถ้าตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนๆเลยครับผม นี่ฮะในเล่มก็ไม่มีประวัติแก๊สเลยนะครับ บอดี้นะครับโครงสร้างครับผม เดิมสนิทนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมนะครับ ไม่มีชนล้าน%ครับมีชนยินดีรับคืนครับ บอดี้แบบสวยๆเลยนะครับนี่ฮะ ห้องท้ายนี่กว้างครับเข้าไปนอนได้เลยนะครับเนี่ยกว้างมากครับผมนี่ ตัวไฟสะท้อนแสงสามเหลี่ยมยังอยู่เลยนะฮะนี่ฮะให้ไปเลยครับผมไม่เก็บไว้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูยางอะไหล่ครับผม อยู่ครบถ้วนครับสะอาดสะอ้านมากครับรถคันนี้ครับ ยางอะไหล่ล้อมงล้อแม็กของยางอะไหล่ครบถ้วนครับผม นี่ครับ รถบ้านแท้ๆมือเดียวออกห้างเลยนะครับคันนี้สุดยอดมากนะครับ ว้าวๆครับ โอเคครับติดตามชมกันต่อครับ มาดูหน้าตาความหล่อกันเลยนะครับนี่ครับ รุ่นตาเล็กหรือรุ่นตาตีนะครับผม960ตัวสุดท้ายนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับดูแลง่ายมากเลยนะครับผมนี่ครับ มาดูฮะไฟสวยใสนะนี่ตัวไฟนี่เป็นกระจกนะครับ ไฟแท้เป็นกระจกมันจะไม่หมองไม่ฝ้านะครับนี่ครับ ดูเลยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ โอ้นี่ตายังอยู่เลยนะตาที่ทำงานคุณนะ นี่ครับ ไฟหน้าสวยๆแบ๊วๆเลยนะครับผมนี่ครับ น้ำแอร์ไหลติ้ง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 เลยนะฮะแอร์ทำงานดีเลยครับผม ระบบแอร์เย็นเฉียบเย็นฉ่ำเลยนะครับ ดูเลยครับผมห้องเครื่องครับผม สวยงามเดิมๆสนิทครับไม่มีชนล้าน%ครับมีชนยินดีรับคืนนะครับ ดูเพจดูสติกเกอร์ครับ คมๆเลยนะฮะไม่เคยแกะเลยครับผมนี่ครับ ดูเลยฮะเพจอยู่ครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับ ดูเลยครับ นี่ฮะ รอย VOLVO รอยสแตมป์ครับผม สวยงามเลยนะครับ ไอตัวแผงจิ้งหรีดเรียกว่าแผงพลาสติกนี่มันจะเสื่อมสภาพไปบ้างนะครับแบบนี้ฮะ ตามสภาพตามอายุนะครับผมนี่ครับ รถโครงสร้างเดิม body เดิมหมดครับนี่ครับตา VOLVO อยู่ครบถ้วนครับ กระโปรงนี่เดี๋ยวบางๆฮะไม่เคยแกะไม่เคยเคาะนะครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์ครับผมนี่ครับ วางเครื่องยนต์ Toyota 2JZ นะครับผมฝาดำนะครับ นี่ครับ 3,000 ซีซีครับกองเปลือยมาเรียบร้อยครับฟังเสียงเครื่องเลยครับ เสียงเครื่องเดินเบาปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันจะมีเสียงพัดลมฟรีปั๊มบ้างนะครับนิดๆแทบไม่ได้ยินครับผม นี่ฮะไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับเป็นพัดลมเครื่องพัดลมฟรีปั๊มมันก็จะเสียงดังฮื่อๆนิดนึงนะฮะของเครื่อง J นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับมันจะไม่นุ่มเหมือนพวกพัดลมไฟฟ้านะครับ แต่แอร์นี่เย็นฉ่ำเลยครับพวกพัดลมฟรีปั๊มทำงานครับพัดลมหน้าเครื่องนะครับ นี่ครับ รถสวยมีเสน่ห์มากๆครับผมนี่ครับ รถคันนี้โดยรวมและสภาพพร้อมใช้งานทันทีครับการขับขี่ยอดเยี่ยมนุ่มนวลเครื่องยนต์พุ่งแรงครับบอกเลยครับ ขับสนุกขับมันมากนะครับเป็นรถใหญ่ที่ขับมันครับ เครื่องยนต์ 2JZ นี่เหลือๆครับผม ผมขับแล้วยังติดใจเลยนะครับคันนี้ครับนี่ฮะ แล้วมันทั้งแรงทั้งนุ่มครับในคราวเดียวกันครับ บอกเลยครับในสนนราคามอเตอร์ไซค์ 6-7 หมื่นโอ้ยว้าวๆครับไม่รู้จะไปหาได้ดีกว่านี้ถูกกว่านี้ประหยัดกว่านี้ได้หรือเปล่าครับ ความพร้อมของรถคันนี้ครับ พร้อมใช้งานเดินทางขับได้ถึงไหนถึงกันครับรับประกันครับ ขับดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมนี่ฮะเสาอากาศยังใช้ได้ฮะ ตำหนิก็จะมีแค่เรื่องสีบ้างนะครับนะฮะมีริ้วรอยบ้างนะครับผม แต่สีโดยรวมเงาวับนะครับนี่มองระยะนี้ยังสวยกริบเลยครับรถมีเสน่ห์มากครับผม ภายในสวยการขับขี่ปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ เกินคุ้มสุดคุ้มเกินราคาครับบอกเลยครับ ท่านใดสนใจครับติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยฮะไปดูการทดลองขับการขับขี่เลยครับผมทำรีวิวกันต่อเนื่องเลยนะครับเชิญชมครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เอาละฮะ เราไปทดลองขับกันเลยครับผม นี่ครับกุญแจ Volvo นะครับ เปิดเลยครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ดีครับ ปกติหมดฮะ เข้ามานั่งแล้วครับผม เสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on ครับ สตาร์ทง่ายมากครับ ชึ่งเดียวติดเลยครับผม 1-2 วินาทีติดชึ่งเดียวเลยนะครับ ติดง่ายมากฮะ รถคันนี้ครับ ผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่เลยนะครับ เบิกใหม่เอี่ยมเลยนะครับ 3,000 บาทครับผม ใส่แบตลูกใหม่ให้ครับ ใช้ไปเลยครับยาวๆฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับ ปิดประตูนิดนึงครับ ได้แบตใหม่ด้วยนะครับ เปิดแอร์ร้อน แอร์นี่เย็นเฉียบครับ เย็นฉ่ำเลยครับผม นี่ผมจอดถ่ายคลิปมาแล้วฮะ ที่ผมว่าร้อนในตัวผมร้อนนะ แต่รถไม่ร้อน <laughs> แอร์หนาวเลยครับ ดูเข็มความร้อนครับ นี่ผมถ่ายคลิปมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2 ชั่วโมงครับ เข็มนี่นิ่งๆ ตรงกลางๆเลยนะฮะนี่เข็มความร้อนครับ ให้ดูกันแบบชัดๆครับ ความร้อนอยู่ตรงนี้ครับ จอดติดเครื่องสตาร์ทเครื่องนานๆไม่มีปัญหาครับ ทุกอย่างสมบูรณ์ครับผม ความร้อนนิ่งๆครับ ขับไปไหนก็ได้ไปไหนก็ถึงนะครับ รับรองครับ เปิดเพลงนี่ฮะ เครื่องเสียงโซนี่ครับ กดปุ่มนี้ครับ เปิดฟังวิทยุนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะ ฟังเพลงโจโจะได้เลยครับ เล่น USB ได้นะครับ เครื่องเสียงตัวเก่านี่ใช้ไม่ได้ฮะ แต่ยังอยู่ไม่ได้ออกฮะ เท่ดีครับ เดิมๆครับผม เก็บไว้เป็นสัญลักษณ์นะฮะ เก็บไว้ดูเล่น นี่ครับ USB ดูสวิตช์ฮะ คมกริบเลยครับ ไม่โทรมเลยนะครับ หายากมากครับ ในสภาพแบบนี้ครับ ภายในสวยๆแบบนี้ครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเข้าเกียร์ครับผม เข้าเกียร์ถอยหลังครับ เกียร์นี่จับนุ่มนวลครับผม ไม่มีกระตุกกระโดดกระชากนะครับ เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วนะครับ นี่ฮะ เคลื่อนแล้วครับ ถอยหลังครับผม ออกตัวได้ทุกระยะเลยนะครับไม่ต้องรอเกียร์นะครับไม่มีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับเครื่องเย็นเครื่องร้อนเข้าเกียร์ออกตัวได้เลยครับตอนนี้มาเกียร์ว่างครับผม ถัดมา เกียร์ D ครับ จับปกติทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเข้าเกียร์ D แล้วครับ นี่ครับ ออกตัวเดี๋ยวผมกดให้ดู โอ้โหเฟี้ยวเลยครับ รถ body ใหญ่ๆนี่ฮะได้เครื่อง 2J นี่ครับเอาอยู่สบายๆนะครับ ขับมันมากครับขับสนุกเลยครับผมตัวนี้ละนุ่มนะฮะ ออกตัวอย่างเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวผมเบาเสียงนิดนึง เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดดูบูทลูกหมากนิดนึงมีเสียงอะไรไหม รถคันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับมันจะไม่มีปัญหาเรื่องเพลาขับแก๊กแก๊กแก๊กนี่จะไม่มีปัญหาครับ พวกนี้ช่วงล่างนี่ทนแกร่งมากครับผม ไม่จุกจิกนะครับเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายสุด อย่างนุ่มเลยครับ ว้าวเลยครับสุดยอดนะครับต่อไปขวาสุดครับ นี่ครับ ที่โรงแรมก็มีการจัดงานด้วยนะครับท่านใดสนใจมาพักอุดรก็มาได้เลยฮะที่จอดรถกว้างขวางฮะ ดูฮะโรงแรม หอประชุมใหญ่เบ้อเริ่มเลยฮะ นี่ครับช่วงล่างแน่นเติบครับซ้ายสุดขวาสุดไม่มีเสียงบูทอีทแอดลูกมงลูกหมาก กระล็อกกระแลกไม่มีเลยครับผมนี่ครับ สุดยอดเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างพร้อมครับ โอเคครับเดี๋ยวออกถนนใหญ่เป็นลองถนนใหญ่กันเลยครับชมกันต่อครับ เอาละครับออกมาถนนใหญ่แล้วนะครับ ไปเลยครับเข้าเกียร์ดีครับออกตัวเกียร์หนึ่ง ล้อฟรีเมื่อกี้ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ พุ่งมันมากครับ เกียร์สี่ครับ อัตโนมัติ4 speed ครับ เกียร์นี่นุ่มนวลครับผมไหลดีเลยนะครับผม run ดีหมดครับผม เปลี่ยนนี่รอบไม่สูงเลยนะครับเวลาเปลี่ยนเกียร์ครับ เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลเลยครับผม นี่ครับ ดูเลยนะฮะ อัตราลงอัตราเร่งนี่มาครบถ้วนเลยครับผม ไม่มีอึดอัดครับขับสนุกครับและได้ความนุ่มนะครับ จุดเด่นของรถ Volvo นี่คือความนุ่มนวลความสบายครับความ relax นะฮะ เวลาขับนี่เราเหมือนกับ จะนั่งบนพรมมันจะเวอร์ไปเอาเป็นว่ามันคล้ายๆกับนั่งโซฟานุ่มๆขับรถนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันครับ ช่วงล่างออกแบบมาให้ความนุ่มนวลครับแล้วรถคันนี้มันไม่ได้ปรับแต่งช่วงล่างนะฮะ ช่วงล่างเดิมๆเนี่ยครับ ขับดีขับนุ่มอยู่แล้วครับ พอมาใส่เครื่อง 2J เข้าไปครับโอ้โหมาครบเลยครับ ทั้งแรงทั้งนุ่มนะฮะ แล้วก็ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ เครื่องเกียร์นี่ทนเลยครับผม เฟืองท้ายไม่มีสั่นนะครับ จบทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะครับทำมาเรียบร้อยครับทำมาดีมากเลยครับผม รถคันนี้ครับ เดี๋ยวผมคลิกดาวให้ดูนะฮะกดคลิกดาวจม กดคันเร่งจมครับ นี่ครับกระชาก ลงมา2ครับเมื่อกี้ ตอนนี้มา3ครับ แล้วก็ไป4ครับผม ว้าวเลยครับ กระชากมันสุดๆครับผม คลิกดาวมาเต็มครับ ตอบสนองทันใจครับผม ใครที่เล่นกันนะฮะกับรถยุโรปที่วางเครื่องญี่ปุ่น วางเครื่องโตโยต้าจะรู้เลยครับผม มันใช้ดีใช้ทนแล้วก็ประหยัดกว่าเครื่องเดิมวิ่งดีกว่าเครื่องเดิมเยอะครับ นี่ฮะอย่างคันนี้นี่วางมาจบทุกอย่างเลยนะครับ เห็นว่าทำไปเกือบแสนแล้วนะครับ คุณน้าผมทำมาเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับ วางเครื่องมากับอาจารย์ ทางโซน ถ้าจำไม่ผิดทางโซนมีนบุรีนะครับผม ทำมาทุกสิ่งทุกอย่างความร้อนอะไรปกติหมดครับ แม้กระทั่งเรือนไมล์ครับรถบางคันวางเครื่องแล้วเรือนไมล์พวกวัดรอบพวกความเร็วเนี่ยมันจะใช้ไม่ได้ครับคันนี้นี่สมบูรณ์หมดครับผม มาตรวัดใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ครับ สมบูรณ์แบบมากครับรถคันนี้ครับ ตอบสนองทันใจ ยางมิชลินก็ใช้ได้ดีครับ นุ่มนวลครับผม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับรถคันนี้ครับ สุดยอดครับ พร้อมใช้งานทันทีครับ ในราคาเบาๆฮะ สุดคุ้มเกินคุ้มนะครับ บอกได้เลยครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจรถคันนี้ครับ ไม่ต้องลังเลครับ หยิบโทรศัพท์มาพูดมาคุยกันได้เลยครับผม รถแบบนี้ในราคาแบบนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ นานๆจะมาสักทีฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านเราได้ดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 24,000 ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม